โรงพยาบาลร้างนะครับ นี่นะครับผมมันจะมีกล่องแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นกล่องหนึ่งนะครับ สามารถเปิดได้นะ กดตัว E นะครับ เพื่อเปิด และอย่าลืมกด skill check นะครับอ่า ถ้าโดนสีเขียวก็สีเขียน สีเขียวก็จะดีมากนะครับผม ไปก่อนนะครับ มันจะได้ของทำพิธีนะครับ กล่องพวกนี้จะได้ของทำพิธีเนาะ ทำพิธีคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย เรามีธูปนะครับ เดี๋ยวผมเก็บธูปมาก่อน นะ มีคนเจอตะปูนะครับ นี่ตะปู แต่เราต้องหาพิธีนะครับ หาพิธีจะอยู่ตามบันไดแล้วก็อยู่ตามห้องเนาะ นี่ไงพิธีครับผม แต่พิธีที่อยู่ตามบันไดเนี่ยจะอันตรายนิดหนึ่งครับ คืออาจจะมีผีโผล่มาได้เนาะ ธูปนะครับ ธูปเราก็จุดไปก่อน นะครับ จุดปื๊ดนี่ครับ โดนเลยนะครับ ไม่เป็นไรเราวิ่งก่อน ไม่ตัวเลยนะครับ เราโดนเราโดนจิ้มไปหนึ่งที มันตามหลังผมมาติดๆเลย ก็เข้าตู้ไปหนึ่ง step ถ้วน อ่าไม่โดนไม่โดน เขาไปดักรอนะ เข้าตู้ดีครับรออะไร เออไม่โดนครับ แต่ลมมันเจ็บอยู่นะเนาะไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ ก็มา เปิดกล่องกันต่อเลย ธูปยังไม่เสร็จเลยนะครับเอาจริงยังไม่ได้จุดเลย ธูปกด spacebar เพื่อติ๊กนะครับ เอ้าติ๊กไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้เฉยเลยเอาติ๊กได้แล้วครับติ๊ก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 ไปแล้วหนึ่ง เปิดแล้วปิดประตูให้เขาด้วยนะเป็นคนดี ที่จริงเราจะไป หา บูชานะครับเขาเรียกนะ ที่ ไหนนะ อ่า <laughs> พิธีฮะ เราหาก่อนเอาตอนนี้เรามาหมดแล้วนี่หว่าอ๋อเดี๋ยวเอาธูปมาจุดก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่จะได้จุดสักทีไหมครับเพราะผีก็มาไล่ตลอดเลยนะครับนี่กดตัว E เพื่อติด ธูปนะครับแล้วแม่ก็ตดใส่ผมไปหนึ่งที ครับปึ๊บจะเสร็จแล้ว เออ เนี่ยพอจุดธูปเสร็จปุ๊บมันก็จะหล่นมาข้างล่างนะครับผมก็จะเก็บตะปูสังวรเนี่ยแล้วก็มาปัก
ทยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะกักขันตลปัตตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะสัทุสังวุธังยักขสันยาวุธังอิเมติสวาสัพพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาดายโยปิยะดาโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสักสะวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธัง
ปึ๊บ เออ โอ้โหจะ perfect อยู่แล้วไม่เป็นไร ผมสวดได้เสร็จก่อน ถ้าผีมาเดี๋ยวผมจะได้ ตกใจหมด นะมาช่วยกันสวดได้ถ้าช่วยกันสวดเนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับ เซตเซตเซต ตะปูปัก โอ้โหต้อง เออปักไว้หนึ่งที โอ้ไม่โดนอีก โอ้โดนทีไปหนึ่งทีไม่เป็นไร ได้ใครอะไม่ได้ผมอ่ะอุ้ยโอ้โห นี่เข้าตู้เลย เสียงมาดังมากนะผมต้องมุดเลยเพราะว่าเราฟังจากเสียงก็ได้นะครับว่ามันอยู่ใกล้หรืออยู่ใกล้ โอ้โห โอ้โหผมซวยแล้วผมซวยแล้ว ดักแล้วนะมันดักผมเข้าตู้นี้ก่อน ตายนะผมตาย หนีไม่ทันหนีไม่ทัน โอ้ มันมันหนีไม่ทันนะคุณผู้ชมมัน มันกระชั้นชิดเกิน ช่วยด้วยเพื่อนบล็อกหน่อยบล็อกบล็อกหน่อยเพื่อนเพื่อนบล็อกหน่อย โอ้ยเพื่อนก็เจ็บเหมือนกัน ก็แตกแทนแล้วครับ ไม่ทันหรอกไอ้โง่ ผมว่าผมผมกลัวร่วงไปตายมาก
โจรไม่เจอเจอแต่ผี
โจรไม่เจอเจอแต่ผีไปแล้วจ้า อันนี้มาวิ่งต่อดีกว่า ยาจริงคุณผู้ชม มันเหมือนปักตะปูแล้วปะ ปักอยู่เหรอ ขอยาเถอะ เออ ดีครับยามาละมาละยาได้ฮิวเลือดนะครับ เออสักทีเถอะ อันนี้ก็ดีแค่ไหนละ มันปักตะปูไปแล้วนะครับ คนหนึ่งตายแทน ไปละติดโบ โอ้โหเจ็บอีกแล้วเบื่อจริงเลย ยาปะ ไม่ไหว ไม่ไหวดีกว่าไม่ไหวนะครับสามารถตีและสตันศัตรูได้เนาะ ไหลกูอยู่นั่นแหละ <laughs> ยามนะครับเสียงโคตรจี้เลยนะ โจรไม่เจอเจอแต่ผี เอาเพื่อนไปชุบ เพื่อนก่อน ชุบให้เสร็จๆไปนะครับ จะได้เอาเพื่อนมาช่วยทำเกมต่อเร็วเพื่อน รีบเกิดมา เอ่อผมผมจะได้ครึ่งหนึ่งหลังมากกว่ามันจะได้วิ่งต่อเนื่องนะครับ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.